ขอให้เราเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันครับ ทุกคนมีพระคัมภีร์ไหมครับ ไม่มีนะครับขอช่วยแจกพระคัมภีร์นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนั้น ขอให้เราเปิดในพระธรรมลูกา ลูกาบทที่ สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่ สิบ ลูกานะครับพระธรรมลูกา บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบ ลูกานะครับบทที่สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบอยากให้เราได้ รู้จักพระวจนะของเราตอนนี้ มากยิ่งขึ้น ลูกาครับบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบพบแล้วเราจะ ยืนขึ้นเลยไหมครับแล้วเราจะอ่านพร้อมกันครับลูกานะครับบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับ ช่วยช่วยเด็กข้างหน้าก่อนนะครับ เด็กม หนึ่งมาทำรายงานนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับพระคัมภีร์นะครับ มีเซฟนะครับเซฟ ยืนขึ้นครับ เดี๋ยวจะง่วงมากกว่านี้ อ่ะพร้อมแล้วครับเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะข้างหน้าข้างหน้ากำลังเปิดอยู่ ลูกานะครับบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม
ฝ่ายพระเยซูจึงเสด็จเข้าเมืองเยริโค และกำลังจะทรงผ่านไป ดูเถิดมีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสเป็นนายด่านภาษีและเป็นคนมั่งมี ศักเคียสพยายามจะดูให้เห็นพระเยซูว่าพระองค์เป็นผู้ใด แต่ดูไม่เห็นเพราะคนแน่นด้วยเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้าขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้เห็นพระองค์เพราะว่าพระองค์จะเสด็จไปทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่นพระองค์ทรงแหงนพระพักตร์ดูศักเคียสแล้วตรัสแก่เขาว่าศักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะว่าเราจะต้องพักอยู่ในเรือนของท่านวันนี้ แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความปรีดี เมื่อคนทั้งหลายเห็นแล้วเขาก็พากันบ่นว่าพระองค์เข้าไปพักอยู่กับคนบาป ฝ่ายศักเคียสยืนทูลพระองค์เจ้าว่าดูเถิดพระเจ้าข้าทรัพย์สินของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนอนาถาครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์ได้ฉ้อโกงของของผู้ใด ข้าพระองค์ยอมคืนให้เขาสี่เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าวันนี้ความรอดมาถึงครอบครัวนี้แล้วเพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วยเพราะว่าบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะเที่ยวหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด
อ่าเชิญนั่งครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ครับเป็นตอนที่พวกเราหลายคนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กครับเราจะคุ้นเคยภาพของซักเคียส พระบอกว่าซักเคียสเป็นพระตัวนี้อธิบายว่าซักเคียสเป็นใครพระเยซูครับกำลังเสด็จเข้าไปในเมืองเยริโค กำลังจะเสด็จผ่านไปตามทางมีชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าซักเคียส ซักเคียสมีอาชีพอะไรครับ ไม่ใช่คนเก็บภาษีธรรมดาแต่ซักเคียสเป็นนายด่านภาษีแสดงว่าซักเคียสเนี่ยเป็นคนที่มีอาชีพการงานที่ ที่มั่นคงแล้วไม่บอกว่าซักเคียสเนี่ยเป็นคนที่ ร่ำรวย แต่ว่าพระบอกว่าซักเคียสเป็นไงครับ ลักษณะคือเป็นคน เตี้ย เราเราไม่แน่ใจครับคำว่าเตี้ยในพระคัมภีร์ในที่นี้หมายถึงสูงเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือว่าเป็นคนที่เตี้ยกว่าคนทั่วไปในยุคนั้นทุกคนจะมองว่าคนนี้เตี้ย ถ้าเรา เป็นคนที่มีอาชีพการงานที่ดีมาก เป็นคนที่เหมือนกับ ร่ำรวยด้วย แต่เป็นคนเตี้ย เราจะรู้สึกยังไง ขอโทษนะวันนี้ขอพูดถึงซักเคียส แท้ที่จริงเนี่ยผมจะบอกว่า อาชีพของซักเคียสเนี่ยเป็นอาชีพที่ เป็นที่ชื่นชมไหม ไม่แน่ๆเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนยิวเนี่ยต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลโรมเท่ากับว่าซักเคียสเนี่ยทำงานให้กับ รัฐบาลที่ไม่ใช่ของตัวเองแต่ว่าเป็นของโรมนะครับยิวเป็นเมืองขึ้นแสดงว่าทำงานให้กับคนที่มีอำนาจเป็นเมืองขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนยิวก็จะ เกลียดซักเคียส ซักเคียสแคร์ไหม น่าสนใจนะใครคิดว่าซักเคียส คืออย่างนี้ผมบอกว่าซักเคียสเนี่ยมีเงิน มีอาชีพแต่เตี้ย เขามีความสุขกับชีวิตไหม คิดถึงใคร เอาง่ายๆนะผมเปรียบเทียบภาพง่ายๆเลยรู้จักอดีตนายกที่ชื่อว่า บรรหารไหมฮะ บรรหารเตี้ยไหม เตี้ยนะตัวเล็กนะมีเงินไหม มีเงิน อาชีพบรรหารนักการเมืองคนชอบไหม มันอยู่ที่คนเนาะถ้าเราเป็นคนสุพรรณก็ชอบเขาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถนนเนี่ยแบบตรงดิ่งใช่ไหมฮะมีวัดมีโรงเรียนบรรหารแจ่มใสอยู่ทั้งจังหวัด คนสุพรรณก็จะชื่นชอบใช่ไหมครับแล้ว แต่ถามว่าคนทั่วไปชอบไหม เอาจริงๆนะผมว่าคนทั่วไปก็รู้สึกว่าเอ้ย ไม่ค่อยชอบคนนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราลองคิดนิดๆนะฮะถ้าเราเป็นท่านบรรหารเราจะแคร์ไหม แคร์ไหมน้องอินจะแคร์ไหม วินวินวินถ้าวินเป็นบรรหารวินจะแคร์คนอื่นไหม ผมผิดเองฮะไปถามไอ้เด็กที่มันโตมากับทักษิณนะฮะ <laughs> นัทรู้จักบรรหารไหมคิดว่าถ้าเป็นบรรหารเราจะเราจะแคร์คนอื่นไหม ไม่แคร์เพราะอะไรครับ เตี้ยด้วยนะ อาชีพก็ไม่น่าชื่นชมเท่าไหร่ คือผมจะบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเรามองดูภาพของของซักเคียสเนี่ยเราจะเห็นภาพของเขาเป็นภาพที่ทับซ้อนกันหลายด้านซักเคียสมีเงิน ซักเคียสมีอำนาจ ซักเคียสมีมีสังคมของเขาก็คือสังคมที่เขาอยู่ด้วยเพราะเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นซักเคียสเนี่ยผมเป็นซักเคียสเนี่ยผมคงไม่ไม่รู้สึกขาดแคลนอะไร แต่เมื่อซักเคียสครับเขาได้ยินว่าพระเยซูซึ่งเป็นผู้ที่คนยิวลือกันว่าเป็นพระเมสสิยาเป็นผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งเป็นผู้ที่พระเจ้าส่งมาซักเคียสทำอะไรครับ ซักเคียสต้องการจะ ดูว่าพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร ซักเคียสเป็นคนหนึ่งครับที่เข้าไปในฝูงชนเพื่อจะมองเห็นกับตาว่าพระเยซูที่เขาลือกันเนี่ยพระเยซูเป็นใคร แต่ว่ามีคนจำนวนมากทำให้ซักเคียสมองไม่เห็นเพราะว่าซักเคียสก็เตี้ยอยู่แล้ว เขาทำไงครับเขาจึง วิ่งไปข้างหน้าและปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้เห็นพระเยซู ทำไมซักเคียสถึงอยากเห็นพระเยซูขนาดนั้น โก้ช่วยหน่อย
ทำอะไรนะ
<laughs> ทำไมซักเคียสถึงอยากเห็นพระเยซูมากขนาดนั้น เอาเอาความคิดโก้เองไม่ต้องแบบนกทเอาแบบ โก้คิดยังไงโก้ตอบมาอย่างนั้นเลย
เอออยากเห็นพระเยซูคือว่าในใจเขาต้องการพระเยซูต้องการใครบางคนที่จะ
อ่าเขาต้องการพบกับผู้ที่พระเจ้าส่งมา ใช่ไหม แสดงว่าเงินที่เขามีอาชีพที่เขามีหรือสังคมที่เขามีเนี่ยก็ยังไม่ช่วยให้เขารู้สึกว่าเติมเต็มเขาอยากจะเห็นคนของพระเจ้าและเมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น เมื่อพระเยซูมาถึงที่นั่นมาถึงที่นั่น มาถึงที่นั่น แล้วมาถึงต้นมะเดื่อนั้นแล้วพระเยซูเงยหน้าขึ้นดูซักเคียสตรัสกับซักเคียสว่าซักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน พระเยซูก็เจอซักเคียสมาก่อนไหม ถ้าตามพระคัมภีร์นะ ไม่เคยมีตรงไหนปรากฏเลยว่าพระเยซูกับซักเคียสเป็นเพื่อนกัน ไม่มีตรงไหนที่เห็นว่าพระเยซูพบกับซักเคียสมาก่อนหน้านี้แล้วถ้าตามบทพระคัมภีร์เนี่ยนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของซักเคียสกับพระเยซู แล้วพระเยซูเดินมาแล้วหยุดแล้วแงนแล้วแหงนหน้าขึ้นแล้วพูดกับซักเคียส เอ่ยชื่อซักเคียสด้วย ถ้าเราเป็นซักเคียส เราจะรู้สึกยังไง ตา
ตกต้นไม้อะฮะ
โอ้มีสองตาผมเรียกตาแต่ตามองตานี่ โอเคอ่ะตาตาคิดยังไง
คิดว่า ผมคงตื่นเต้นมากจนหล่นมาจากต้นไม้เลยอะฮะ
อืม
คงแบบ เขาเรียกว่าอะไร เออสำคัญได้ได้ เหมือนเป็นคนสำคัญเหมือนเป็นได้รับเกียรติทั้งทั้งที่
อืม
เรามันโนเนมอะฮะ
โอเคเป็น nobody คนหนึ่ง
ครับ
แล้ววันหนึ่งมีคนที่เป็นคนที่เขาเห็นว่าเป็นคนของพระเจ้ามาแล้วรู้จักเขาและเรียกชื่อเขาด้วยใช่ไหมครับ พระบอกว่าแล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่าท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป แสดงว่าสังคมมองซักเคียสว่าเขาเป็นคนบาปสังคมมองซักเคียสว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจ แต่อะไรครับแต่ซักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมาก็จะยอมคืนให้เขาสี่เท่า อะไรทำให้ซักเคียสทำแบบนี้ ถ้าผมเป็นซักเคียส ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้คนจน ใครโกงใครมาผมจะคืนให้สี่เท่า เกิดอะไรบางอย่างขึ้นในชีวิตของซักเคียส สิ่งนั้นคืออะไร ต้นกา <laughs> เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของซักเคียส
สำนึกมั้งครับ
สำนึกสำนึกทำไมพระเยซูยังไม่ได้สั่งให้ทำอะไรเลย
ไม่ก็เหมือนกับ เออเหมือนกับรู้ตัวเองเนาะว่าตัวเองไม่ดีอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับเขียนนะข้าพเจ้าเป็นคนบาป
อ่าฮะ
เหมือนกับเออพระเยซูสงสารมาหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกผิดอ่ะ
ให้เห็นภาพนิดหนึ่ง การที่พระเยซูยังไม่ได้บอกศักเคียสทำอะไรเลยพระเยซูแค่บอกว่าวันนี้เขาจะเข้าไป แล้วก็กินข้าวและอยู่กับศักเคียส เซฟ ถ้าวันนี้ ในหลวง เสด็จไปในบ้านเซฟ และกินข้าวกับเซฟ เซฟจะรู้สึกยังไง ภูมิใจแล้วยังไงแล้วรู้สึกว่าไงอีก ตื่นเต้นทำไมต้องเป็นเซฟ ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับความรู้สึกแบบนั้นก็คือ ศักเคียสรู้ทันทีในวินาทีที่พระเยซูเรียกชื่อเขาว่าพระเยซูคือ พระเจ้า แล้วพระเจ้านั่นเองเสด็จ เข้าไปในบ้านของศักเคียส ศักเคียสเปลี่ยนแปลงด้วย เรื่องเดียวครับ เขาพบกับพระเจ้า เขารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเขารู้ว่าพระเจ้า สนใจเขา รักเขา และมาเพื่อเขา คำตอบของเรื่องนี้ครับอยู่ที่หัวใจ ของพระเยซูคริสต์ แบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่ เราจะต้องมีในชีวิตอยู่ในข้อที่เก้าบอกว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าวันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้วเพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมเพราะว่า บุตรมนุษย์มาเพื่อ จะ แสวงหา หัวใจแบบพระเยซูไปให้หนึ่ง เราจะต้องมีหัวใจแห่งการแสวงหา แสวงหาใครครับ แสวงหาคนแบบศักเคียส มีคนอีกมากมายครับที่เขามีเงิน เขามีชื่อเสียงเขามีความมั่นคงแต่เขาแค่ไม่มีไม่รู้จักพระเจ้า พระเจ้า รักคนเหล่านั้นพระองค์จึงส่งพระบุตรของพระองค์เพื่อที่จะแสวงหาคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเพื่อที่จะให้เขากลับมาคืนดีกับพระเจ้า พระเยซูมาเพื่อ ศักเคียสบุตรมนุษย์มาเพื่อแสวงหา เพราะฉะนั้นครับ ใครคือศักเคียสของเรา ใครคือศักเคียส ของเราที่พระเจ้าให้เราไปหา ผมตอบไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะเห็นภาพศักเคียสคนแบบศักเคียสแล้วผมจะบอกว่าพระเจ้ารักคนเหล่านั้น และพระเจ้าต้องการให้เราไปหาคนเหล่านั้น พระเจ้าไม่พอใจกับการที่ให้เรามานั่งรวมกันและร้องเพลงและมีความสุขวันอาทิตย์เท่านั้นไม่ใช่ พระเจ้าต้องการให้คนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าให้รู้จักกับพระเจ้าหน้าที่ของเราที่เราใช้คือออกไป แสวงหาคนเหล่านั้น ประการแรกหัวใจแห่งการแสวงหาประการที่สองครับ เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและ ช่วย หัวใจแห่งการช่วยเหลือ พี่น้องที่รักครับคริสเตียน เอกลักษณ์ของการเป็นคริสเตียนคือรักซึ่งกันและกัน อย่าให้ความรักที่เรามีและเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นความรักแต่ปาก แต่ขอให้เป็นความรักที่แสดงออกมาเป็นการกระทำ หลายคนเห็นพี่น้องมีปัญหาและขอความช่วยเหลือและเราบอกแค่ว่าเราจะอธิษฐานเผื่อ และเราก็อธิษฐานเผื่อและเราก็เดินจากไป ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่านี่ไม่ใช่ความรัก นี่แค่เราแค่ฟังเข้าหูนี้แล้วออกหูนี้ ให้เรามีหัวใจแห่งความช่วยเหลือ พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูช่วยคนที่ทุกข์ยากลำบากพระเยซูช่วยศักเคียสให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าพระเยซูช่วยหญิงม่ายพระเยซูช่วยคนบาป เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีหัวใจแบบพระเยซูคือหัวใจแห่งการเป็นผู้ช่วยคนอื่น เราควรจะช่วยใครครับ เราควรจะช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ประการแรก แสวงหา ประการที่สองช่วย ประการที่สาม ผู้ที่หลงหายนั้นให้ รอด เราจะต้องมีหัวใจที่จะนำคนเหล่านั้นมาถึงความรอด พระเยซูรักษาโรคมากมายพระเยซูขับผีออกมากมายแต่พระเยซูบอกว่างานเหล่านั้นเป็นงานเป็นงานที่เป็นงานแค่ส่วนเดียวของพระองค์ งานของพระองค์คืออะไรครับ คือทำให้แผนการแห่งความรอดสำเร็จคือการถูกตรึงไม้กางเขนแล้วนำความรอดมาถึงเราทุกคน เราทุกคนมีหัวใจแบบเดียวกันครับคือไม่ใช่เพียงแต่ไปหาไม่ใช่เพียงแต่ช่วยเขาเท่านั้นแต่เรามีรับผิดชอบในการนำเขาเหล่านั้นมาถึงความรอดให้เขารู้จักกับพระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัวเพื่อเขาจะเข้าสู่ความรอดในพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เราควรจะมี เราควรจะมีหัวใจแบบพระเยซูหนึ่งแสวงหา สองช่วยสามนำเขามาถึงความรอด และนี่คือ call to care ความห่วงใยที่แท้จริง หนุนใจเราครับจากสิ่งที่เราได้ยินในวันนี้มีคนอีกมากมายครับที่มีชีวิตที่เขาคิดว่าเขาสมบูรณ์แบบแต่จริงแล้วเขา เขาจะไม่สุขรู้สึกสมบูรณ์แบบถ้าเขาไม่รู้จักกับพระเจ้า คนเก่งก็ต้องการพระเจ้า คนรวยก็ต้องการพระเจ้าคนโง่ก็ต้องการพระเจ้า หน้าที่ของเรา ออกไปช่วยและนำเขามาถึงความรอด ให้เราสงบใจด้วยกันนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกัน